ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามที่ช่อง ฟอร์ดกอกิ่ง Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกิ่งนะคะ พบกับกิ่งนะคะที่ช่อง Ford กอกิ่ง Channel นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะกิ่งจะพาพี่ๆไปดูรถที่กิ่งนะคะ แต่งเสร็จแล้วนะคะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในรุ่น 4 ประตู XLS ราคาอยู่ที่ 879,000 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันนี้นะคะ มีแต่งอุปกรณ์อะไรให้ลูกค้าบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ มีการเปลี่ยนกระจังหน้ารถให้ลูกค้า เป็นกระจังหน้า Victor นะคะ ยอดฮิตในตอนนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟสิว 3 ดวง LED นะคะ และยังมีชุดตีสเกิร์ตด้านหน้า Victor ให้ลูกค้าด้วย ส่วนฝากระโปรงด้านหน้าจะมีคำว่า Ranger เป็นตัวอะคริลิกสีดำตัดกับสีตัวรถบรอนซ์เงินให้รถดูเท่มากยิ่งขึ้น ไฟด้านหน้านะคะ มีติดข้อไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยค่ะ เป็นสีดำยิ่งทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ มีการเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็ก Oasis ขนาด 18 นะคะ มาพร้อมกับยาง terramax นะคะ ขนาด 265/60 R18 ทำให้ตัวรถยิ่งดูเท่มากยิ่งขึ้น ส่วนคิ้วล้อนะคะ มีการเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อแบบ Victor มาพร้อมกับกาบข้าง Victor สีดำยิ่งทำให้ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เบ้ามือจับนะคะ เป็นเบ้ามือจับแบบสีดำด้าน มีคำว่าตัวหนังสือ Ranger สีแดงให้ลูกค้าด้วยทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของหลังคานะคะ กิ่งมีติดราวหลังคาสีดำนะคะทำให้ตัวรถนะคะดูเท่มากขึ้น ไม่พอค่ะ มาพร้อมกับตัว roll bar เป็นตัว roll bar Outlander รุ่น GT สีดำตัวหนังสือแดงนะคะ ด้านข้างมีในส่วนของฝาถังน้ำมัน ตัวครอบฝาถังน้ำมันสีดำตัดโลโก้สีแดงคำว่า Ranger ค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายตัวรถคันนี้นะคะ กิ่งมีเปลี่ยนไฟท้ายให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วมีตัวฝาครอบกระบะสีดำโลโก้ FORD นะคะ มาให้ด้วย มีตัวอะคริลิกสีดำคำว่า Ranger ติดมาให้ด้วยค่ะทำให้ตัวรถดูเท่มากยิ่งขึ้นเลย พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากแต่งแบบไหน หรือว่าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 094-398-3663 เซลล์กอกิ่งค่ะ กิ่งจะมีคำแนะนำดีๆในเรื่องชุดแต่งนะคะ แล้วก็เรื่องรายละเอียดการใช้จ่ายในการออกรถนะคะ หรือพี่ๆสนใจเข้ามาคุยรายละเอียดได้ที่โชว์รูมฟอร์ดไซม์ ดาร์บี้เจริญนครของเราได้เลย ติดต่อมาหาเซลล์กอกิ่งค่ะ เดี๋ยว EP หน้ากิ่งจะพาพี่ๆไปดูชุดแต่งแบบไหนในรุ่นไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube Ford กอกิ่ง Channel ด้วยนะคะ วันนี้กิ่งขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย